ถึกทิมอีกแล้ว
ไม่ขี่แล้วมาบอก
ไปขี่กับบ่บอก บ่แม่นว่าถิ่มตั้งใจถิ่มเพราะปวดขี้
ปั๊มเนี่ยปั๊มเนี่ยไกลนะจากที่เนี่ยไกลอยู่ แล้วขี้น่ะนานมาก
แล้วดูของ
ไม่ทิ้งเงินไว้ให้ด้วย
เออ
แค่นี้มีโทรศัพท์ เมื่อเมื่อไรค่ะ โซเฟอร์กับผู้จัดการเพิ่นปวดขี้แห้ง
นี่คือเรื่องจริงครับเบิ่งผมมีรถเลย
บอกกระป๋องยี่สิบเก้ากัน ใจที่นักหรอก
ถึกทิมอีกแล้ว
ไม่ขี่แล้วมาบอก
ไปขี่กับบ่บอก บ่แม่นว่าถิ่มตั้งใจถิ่มเพราะปวดขี้
ปั๊มเนี่ยปั๊มเนี่ยไกลนะจากที่เนี่ยไกลอยู่ แล้วขี้น่ะนานมาก
แล้วดูของ
ไม่ทิ้งเงินไว้ให้ด้วย
เออ
แค่นี้มีโทรศัพท์ เมื่อเมื่อไรค่ะ โซเฟอร์กับผู้จัดการเพิ่นปวดขี้แห้ง
นี่คือเรื่องจริงครับเบิ่งผมมีรถเลย
บอกกระป๋องยี่สิบเก้ากัน ใจที่นักหรอก
ถึกทิมอีกแล้ว
ไม่ขี่แล้วมาบอก
ไปขี่กับบ่บอก บ่แม่นว่าถิ่มตั้งใจถิ่มเพราะปวดขี้
ปั๊มเนี่ยปั๊มเนี่ยไกลนะจากที่เนี่ยไกลอยู่ แล้วขี้น่ะนานมาก
แล้วดูของ
ไม่ทิ้งเงินไว้ให้ด้วย
เออ
แค่นี้มีโทรศัพท์
สวัสดีค่ะ นี่คือความน่ารักของลูกสาวนะคะ โอ้ยนะคะ ไปขี่ก็บบอก นะคะ ขอบคุณแอดมินโตโต้ที่ถ่ายให้ชมนะคะ น่ารักอะค่ะ จะได้เจอกันแล้วเด้อค่ะ ตื่นเต้นมากๆ โทรหาแม่เล็กแล้วนะคะโอ้ย แอดยานี่ตกข่าวนะคะ เมื่อวานมี เอฟ ซี บอกว่าจะมาเชียงใหม่นะคะว่าน้องแอมจะมาเชียงใหม่ แอดย่าไปขายของถนนคนเดินเมื่อคืนนะคะ บอกว่ายังไม่รู้ไม่เห็นแม่เล็กโพสต์นะคะ เมื่อกี้โทรคุยกับแม่เล็กแล้ว อืม ต้องได้เจอแน่นอนมาเชียงใหม่ใครไม่ไปส่งจะขับรถไปเอง <laughs> ดีใจได้เจอลูกสาวแต่อยู่ทางนอกมากเลยนะอำเภอจอมทองนะคะ แต่ลงเครื่องที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตแต่ว่า เอ๊ะลงที่ แอร์พอร์ตเนาะ แต่ว่า ออกมาไกลแต่ไม่รู้ว่า มาถึงพรุ่งนี้เนาะถึงพรุ่งนี้ อืม ตื่นเต้นดีใจเนี่ยน่ารักมากอะเวลาเนี่ยคือ พูดก็น่ารัก เวลาไม่แต่งตัวก็น่ารักซนเวลาแต่งตัวแล้วน่ารักน่ารักนะคะ อืมรถถังน้อยว่านั้นนะคะ <laughs> พูดตรงๆเลยนะเนี่ยขอบคุณแอดมินโตโต้สวยสวยน่ารักนะคะ บอกว่าปวดขี้ผู้จัดการ <laughs> ขับรถเอารถไปไหนไม่รู้ กินกินเก่งแต่ไม่อ้วนนะคะ ดูสิคะ อือนะคะแม่แม่ เอฟ ซี แอดย่าตื่นเต้นนะคะจะได้เจอลูกสาว นี่นะคะไปให้ได้ละค่ะ ต้องไปให้มาถึงเชียงใหม่แล้วไม่ไปไม่ได้อะค่ะ นี่นะคะ <laughs> น่ารักที่สุดเลย อืม ดูไปยิ้มไป คนเก่งนะคะ พูดตรงๆนะคะ กินเอากินเอานะคะกินเก่งนะคะ อืมกินอะไรมั่งนี่นะ น่ารักมากเลย จะมาเชียงใหม่ เอฟ ซี ภาคเหนือดีใจเด้อได้จะได้เจอกัน น่ารักที่สุดเลยคนเก่งคนน่ารัก แต่งตัวสวยๆนะคะน้องว่าวานซืนนี่ยังร้องไห้อยู่นะเนี่ยอันนี้เป็นคลิปนานแล้วแต่น่ารักนะคะแอดมินโตโต้ค่ะค่ะ ถ่ายนะคะขอบคุณนะคะ แอดมินโตโต้นะคะทำให้เห็นคนสวยๆแล้วก็พูดจาก็น่ารักมากๆนะคะ สวยมากเลยอะนะ คนละคนเลยนะกับที่กระโดดนะคะ <laughs> ร้องไห้กินขาไก่นะคนละคนนะเนี่ย น่ารักที่สุดเลยอะ
ถึกทิมอีกแล้ว
ไม่ฉี่ก็บ่บอก
ไปฉี่กับบ่บอก บ่แม่นว่าถิ่มตั้งใจถิ่มเพราะปวดฉี่
ปั๊มเนี่ยปั๊มเนี่ยไกลนะจากที่เนี่ยไกลอยู่ แล้วขี้น่ะนานมาก
แล้วดูของ
ไม่ทิ้งเงินไว้ให้ด้วย
เออ
ใครเนี่ยมีโทรศัพท์ เมื่อเมื่อไรค่ะ โชเฟอร์กับผู้จัดการเพิ่นปวดขี้แฮง
นี่คือเรื่องจริงครับเบิ่งผมมีรถเลย
บอกกระป๋องยี่สิบเก้าก็เลยเธอ อืม ใจคือนักหรอก
ถึกทิมอีกแล้ว
ไม่ฉี่ก็บ่บอก
ไปฉี่กับบ่บอก บ่แม่นว่าถิ่มตั้งใจถิ่มเพราะปวดฉี่
ปั๊มเนี่ยปั๊มเนี่ยไกลนะจากที่เนี่ยไกลอยู่ แล้วขี้น่ะนานมาก
แล้วดูของ
ไม่ทิ้งเงินไว้ให้ด้วย
เออ
ใครเนี่ยมีโทรศัพท์ เมื่อเมื่อไรค่ะ โชเฟอร์กับผู้จัดการเพิ่นปวดขี้แฮง
สงสาร
นี่คือเรื่องจริงครับเบิ่งผมมีรถเลย
บอกกระป๋องยี่สิบเก้าก็เลยเธอ ใจคือนักหรอก
ถึกทิมอีกแล้ว
ไม่ฉี่ก็บ่บอก
ไปฉี่กับบ่บอก บ่แม่นว่าถิ่มตั้งใจถิ่มเพราะปวดฉี่
ปั๊มเนี่ยปั๊มเนี่ยไกลนะจากที่เนี่ยไกลอยู่ แล้วขี้น่ะนานมาก
แล้วดูของ
ไม่ทิ้งเงินไว้ให้ด้วย
เออ
ใครเนี่ยมีโทรศัพท์ เมื่อเมื่อไรค่ะ โชเฟอร์กับผู้จัดการเพิ่นปวดขี้แฮง
นี่คือเรื่องจริงครับเบิ่งผมมีรถเลย
น่ารักนะคะคลิปนี้เอาความน่ารักมาฝากนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะขอบคุณ
บอกกระป๋องยี่สิบเก้าก็เลยเธอ ใจคือนักหรอก